ครับคุณผู้ชมนะครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ร้านปลานิลนะครับ ร้านปลานิลของคุณมะลิหรือคุณน้อยนะครับ คุณน้อยนี่เป็นผู้มีเส้นนะครับ ในด้านของพญานาคด้านหลวงปู่สวงนะครับ คนนี้แหละครับ ท่านนี้แหละครับ ที่หลวงปู่เขียนแบงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาออกไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แต่ว่า ผู้มีเซนส์เขาก็จุดธูปได้เหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวงวดนี้แอดจะตามให้เพราะว่าเขาถูกมาหลายงวดแล้วแต่แอดไม่เคยได้เอาลงประชาสัมพันธ์บอก FC นะครับ แต่งวดนี้ก็เต็มๆนะครับ ไปดูว่า เขามีของดีจากหลวงปู่สวง แล้ว ขายปลาตั้งแต่หลวงปู่สวง หญิงประทับร่างหลวงปู่เขียนยันให้เขาบอกขายดีมากนะครับ ขายไม่เคยเหลือเลย นะครับขายไม่เคยเหลือจริงๆนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนครับ อยู่ บ้านเลิศอรุณนะครับ บ้านเลิศอรุณไม่แน่ใจว่าหมู่อะไรนะครับ ตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเราไปคุยกันแล้วไปดูยันหลวงปู่สวง แล้วไปดูแบงค์หลวงปู่สวงด้วย แล้วก็ไปดู ความรู้สึกนะครับที่ เดินตามหลวงปู่สวง แล้วก็เดินตามสายพญานาค ว่าเขามีกิจการขายดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่าประวัติ แล้วก็สนทนากันนะครับตามไปดูครับ นี่ครับ เนี่ยลูกค้า แต่ก่อนจากไม่มีลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า วันนี้มาซื้อปลาป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อซื้อปลา โอ้ขายดี อันนี้แม่บ้านของคุณน้อยนะครับ อันนี้ ขายจะหมดแล้วมั้ยเนี่ย
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
จ้า
โอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ยเพิ่ง10
จะ10 โมง
โมงจะขายหมดแล้ว
อ่า
ได้กี่กิโลแล้วเนี่ย
มา4-5 กิโลแล้ว
กี่กิโลนะ5 กิโล10 กิโล เนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับเนี่ย ก็ยังไม่ถึง เพิ่ง10 โมงเองนะครับขายหมดแล้วไม่ขายปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ขายปลานิลอย่างเดียวค่ะ
ขายปลานิลย่างด้วยสั่งได้ อันนี้ได้อะไรเอ่ย
ปลานิลค่ะ
ปลานิลสดเนาะ
ค่ะ
โอ้สดสดครับเนี่ยสดจากที่เลยนะครับ ก็ขายดีมากเลยนะครับสวัสดีครับคุณน้อย
สวัสดีครับผม
คุณน้อยหรือคุณมะลินะครับ
ครับ
ทราบว่าตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็งวดที่ผ่านมาก็ ถือว่าเข้าครับสามตัวตรงๆครับ
แบงค์
ทั้งแบงค์เลยครับแบงค์ก็ เข้าเหมือนกันสามตัว
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพื่อยืนยันชัดเจนทั้งแบงค์ทั้งทะเบียนไอ้ทั้งกุญแจรถเอา ตั้งแต่14แล้วก็มานี่อีกนะครับ จัดว่าอันนี้ขายดีมากเลยนี่ก็ ตั้งแต่มี เขาเรียกว่าได้ ยันของ ปู่ประทับร่างและเขียนยันให้นี่รู้สึกว่าขายดีเนาะอันนี้ทานข้าวอยู่ป่ะนี่ โอ้นี่กับข้าวก็ง่ายๆเนาะ บ้านๆอันนี้คือไม่ได้ถูกหวยเนาะก็เลยเอาแบบนี้แหละเนาะ ถ้าถูกหวยคงจะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยยันที่ ปู่ประทับร่างเขียนให้ก็ยังอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตส่องนิดหนึ่งนะ
ครับผม
เพราะว่าอัดกรอบอย่างดีเลยนะครับเนี่ย คุณผู้ชมนะอัดกรอบเนี่ย ย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะ เนี่ยอัดกรอบอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ด้านข้างก็จะมีรูปหลวงปู่สวงนะครับ อันนี้เอารูปหลวงปู่สวงบูชาจากไหนครับเนี่ย
มาจากร้านกรอบรูปที่สุรินทร์ครับ
โอ้ ที่ท่านให้เนาะ
ครับ
โอ้สวยมากทิศพันธ์ก็ได้เยอะหนึ่ง หลวงปู่ใส่แว่นเนาะ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
อีกนั่นอีกรูปหนึ่งไม่ใช่หลวงปู่ใส่แว่นนะ
อีกรูปหนึ่งหลวงปู่เซเว่นไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาเอาองค์นี้แทนอ๋อ
ครับพระอาจารย์มหาเขตเอาไป
โอ้ครับ ให้ดูชัดๆว่าจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายก่อน เลขอะไรบ้างแล้วเนี่ยเดี๋ยว มองไม่ค่อยชัด
305 4729ครับ
4729 729
ครับ 729ครับ
729โต๊ด นะครับ 729 927
72 ครับ
ถ้าวนไปวนมาก็ไม่น่าจะพลาด
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเขียนให้แค่3คนเนาะวันนั้นเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ก็มีขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็เดี๋ยวนี้มีช่องใหม่แล้วช่องอะไร
ครับ ช่องใหม่ผมก็คือช่องนาคน้อย Channel ครับ
โอ้นาคน้อย Channel นะเดี๋ยวเรียกนาคน้อย
ครับผม
Channel กันแล้วกันนะกำลังทำช่องนะครับน้องใหม่
ครับผม
เพราะว่าเป็นสายพญานาค
ครับผมสายพญานาคครับ
สายพญานาค เนี่ยครับ เลขที่ผ่านมาก็คือออกแล้ว
ครับ
ที่ยังเหลือของทิศพันธ์
ครับ
9
906
9 9 2 6
906
92
926
ครับ926ครับคุณผู้ชม926 เขียดนิดเดียวเอง926ก็จะได้3ตัวเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
สงสัยเป็นกระทิศพันธ์ซื้อแล้วมั้งอดใจไม่อยู่ <laughs> ก็เลยไม่ออก พอดีอดใจไม่อยู่เมื่อวันก่อนเนาะก็เลยซื้อไปจัดไปจะเผื่อ พอดีซ่อมรถหมดเยอะก็เลยเผื่อไว้เนาะ มีเลขที่จะออกอีกไหมเนี่ย ที่ออกไปแล้วมีอะไรที่จะออกไหม นอกจากกุญแจเอากุญแจรถมาดูหน่อย
กุญแจรถเหรอครับ
ขอดูอนุญาตดูกุญแจรถนิดนึง เนี่ยตั้งแต่ C1 นะ
เหลือ3ตัวครับ814
เหลือ814ใช่ไหม
ครับ เหลือ814นะครับ
14ออกไปแล้ว
14ออกไปแล้วครับ
14ออกไปแล้วอ่ะ นี่ฮะ
เห็นไหม
ไม่ชัดนี่แหละ
นี่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะ
ครับ
814
814
814ตอนนั้นก็ วันที่1วันนั้นก็ออกไปแล้วเนาะ14
ครับ
แต่จะมาอีกหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ก็ลองเอาไป เป็นแนวทาง
มัน 418 814
โอ้418 18ออกไปแล้ว
8 8 ครับ
โอ้ก็ออกทั้ง
ใช่ครับ
2รอบแล้วตัวนี่
ใช่ออกสองรอบแล้วครับ
ออก2รอบแล้ว
เหลือแต่สามตัวครับ814 418นี่แหละครับ
โอ้ตอนนั้นออก18เนาะออก
ครับเอา18ก็ออกไปแล้ว
14ก็ออกไปแล้วตอน
14ออกไปแล้ว
14ก็ออกไปแล้วออกมา2แล้วนะเหลืออะไรที่ยังไม่ออกตอนนี้เลข418
ครับ ครับ418
4118ยังไม่ออก
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
เห็นว่า นาคน้อย
นาคน้อย
นาคน้อย Channel เห็นว่าจุดธูปอะไรที่ได้เลขวันนั้นเต็มเต็มให้ที่ส่งให้ดูอะ
ได้729เหมือนกันครับตรงกับธนบัตรเลยครับ
729 ตรงกันบัตรเลย
ใช่ครับ
จุดธูป
จุดธูปไอ้ไข่ไอ้ไข่ตาไข่ครับ
ท่านไข่ ท่านไข่ อ๋อยังอยู่ธูปยังอยู่ไหม
นี่ครับ ธูปไปธูปไม่อยู่แล้วครับ
มาอยู่แล้วจะจุดตรงนี้ใช่ไหม
จุดตรงนู้นครับ
อ๋อจุดตรงนู้นอันนี้คือไหว้อะไรตรงนี้
นี่คือไหว้ ตาไข่
ตะไคร่อ๋อเอาไปนี่เลยบ่
ครับ ค้าขายครับ
อ๋อ ค้าขายต้องแบบนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวจะไปบูชาองค์ใหญ่มา
อ๋อ
นี่ผมไว้แขวนใส่คอ
ครับเดี๋ยวดูอาทิตย์พันมีเดี๋ยวจะให้มา
ครับ
องค์ใหญ่องค์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะเพราะองค์ทิศพันธ์ก็ หลายองค์แล้วไม่รู้จะดูแลองค์ไหน
ครับ
ดูแลตัวองค์ปู่สวงก็ <laughs> กับพญานาคนี่ก็เยอะแล้วอ่ะ
ครับ คือไว้มาค้าขายครับอาชีพค้าขายก็อย่างนี้แหละ
เห็นว่าตั้งแต่มียันเอายืนตรงนี้ก็ได้อะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ยันหลวงปู่สวงมารู้สึกว่าขายดีตลอดเลยใช่ไหม
ขายดีครับ
ขายดีจนบอกว่าโอ้ทำไมขายดีมากเลย
ครับ ขายดีเกือบทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลย
ครับวันละ20 โล30 โล40 โลบางครั้งครับ
40 โล
ครับปลานิล
40 โลแล้ว โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ40 โล
ครับ
วันละ40 โลเลยเหรอ
ครับเต็มที่ก็30 โลครับ
โอ้โห แต่จากแต่ก่อนขายได้
โอ้
ยังยากเลยวันหนึ่งกว่าจะหมด
10โล 20 โลกว่าจะหมดครับ แล้วช่วงโควิดด้วย
อันนี้ก็ช่วงโควิดเหมือนกันยิ่งหนักกว่าเดิมก็ยังขายได้
ครับ ครับ ก็ยังขายได้ก็น่าแปลก
มีวิธีการยังไงตั้งแต่มียันหลวงปู่สวงมาแล้วก็อธิษฐาน
จุดธูปไหว้พระ สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานขอพรหลวงปู่ครับ
เห็นว่าวันไหนขายไม่หมดก็ขอหลวงปู่เลยแป๊บเดียวมา
วัน ใช่ครับ ใช่ครับ อธิษฐานขอตั้งแต่เช้าเลยครับ
มี เดี๋ยวนี้เพิ่มแต่ก่อนขายแค่ปลานิลเดี๋ยวนี้มีไข่ด้วยอะไรด้วย
มีไข่เพิ่มขึ้นมาครับ ไข่สดเราก็ส่ง ทั้งปลีกทั้งส่ง
อ่ะ คุณผู้ชมถ้าอยู่ละแวกนี้นะครับ บ้าน
เลือดอรุณ
เลิศอรุณตำบล
ตำบลทับทันครับ
ทับทัน
ครับ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แวะเข้ามาซื้อได้นะครับ
ครับ
มีทั้งย่างด้วยสั่งได้เนาะ
ครับสั่งได้ครับ
ย่างด้วยแล้วก็
เผา
สดๆจากที่
ครับสดสด สดทุกวันครับปลานิลอุบลครับเป็นปลากระชังครับ
อ๋อ
เป็นปลาแม่น้ำครับ
เป็นปลาแม่น้ำกระชังแม่น้ำใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
ก่อนที่จะ จบมีความรู้สึกยังไงครับที่พญานาคแล้ว เชื่อไหมว่าร่างที่เข้ามาวันนั้นเป็นร่างผู้หญิงเนี่ยเชื่อไหมฮะ
เชื่อครับเชื่อ
คุณน้อยไม่เคยเชื่อใครนะครับ
ใช่ครับ
เชื่อ 100% ไหม
100% ครับ
ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเสียงนั้นเสียงหลวงปู่ไหมเบามาก
ใช่ครับเสียงหลวงปู่ครับ
เสียงหลวงปู่เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
ถ้าพูดไทยนี่จะฟังไม่ค่อยออก ท่านพูดเขมรอย่างเดียวเลยครับ
ท่านพูดเขมรอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นพูดเขมรก็ไม่ค่อยคล่องด้วย
ไม่ค่อยคล่องครับ
เวลาพาพูดจริงๆแล้วไม่คล่อง
ครับ และท่านจะพูดเสียงเบามากครับ ท่านเวลาท่านมาท่านจะไม่ ขึ้นฟ้อนขึ้นลำเหมือนคนอื่นที่แอบอ้าง จะไม่ใช่ครับ
ครับ
เป็น
อู้นี่ใช่เลยนะคุณน้อยในฐานะที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวงเห็นว่าเขามีการ หลวงปู่สวงเขาว่าหลวงปู่สวงเข้าร่างเลยฟ้อนรำนี่
ครับ
เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อครับ น่าจะเป็นการแอบอ้างเอาชื่อท่านไปครับ
ท่านใดที่ทำก็
ครับ
อันตรายมากเลยเด้อนะครับเล่นกับหลวงปู่สวงนี่เล่นยากนะครับก็ อันคือมันจะเดือดร้อนทางครอบครัวด้วยนะครับคือหลวงปู่จริงๆแล้วในการฟ้อนรำนี่จะไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีครับ
ถามลูกศิษย์ลูกหาท่านได้ทุกคนเลยนะครับทิศพันธ์เคย ไปหลายที่เนาะ
ครับ
แล้วก็คุณน้อยหรือนาคน้อยนะครับก็เคยเห็นหลวงปู่สวง
ครับ
อยู่ระแวกของหลวงปู่สวงด้วย
ครับ
ตั้งแต่หลวงปู่สวงอยู่ไม่เคย ฟ้อนรำ
ครับ
มีแต่สอนเป็นคติธรรม
ใช่ครับ
และเล่นดินหลวงปู่สวงถ้าเล่นดินหลวงปู่สวงจะเขียนเป็นปริศนาทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับถ้าให้เขียนดินขุดหลุม
ครับ
ถ่ายหลวงปู่จะให้เลขนะครับ
ครับ
ไม่เคยมี ท่านใดที่ขุดหลุมแล้วก็ขุดสัก5หลุมอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เป็นปริศนาทั้งนั้นเลย
ท่าน ครับท่านมองดินฟ้าอากาศเห็นหมดครับทุกอย่างท่านจะเตือนท่านจะบอกก่อนหรืออะไรยังไงท่านบอกก่อนครับเหมือนท่านก็ท่านรู้ท่านเห็นอยู่แล้ว ครับก็เหมือนที่โดนตอนนั้นแหละ ที่ว่าให้รีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
เจอเต็มๆเลยใช่ไหม
เจอเต็มๆเลยครับ
พายุ
มืดฟ้ามัวดิน บอกหลวงปู่บอกว่า ฉับฮอกเต้าฉับฮอกเต้าเวียนมิตร จริงๆครับโดนจริงๆเลยทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเลยมืดมามืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ หลวงปู่ท่านเตือนแล้วแต่ก็ไม่เชื่อดีครับยังกลับรถทัน
เกือบแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ คุณผู้ชมนะครับ อย่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ครับ
ท่านใด ที่ดู Facebook เอ้ยไม่ใช่ดู YouTube นะครับ
ครับ
ที่หลวงปู่สวงเข้าร่างประทับร่างทรงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปฟ้อนรำนี่ครับ ก็อย่าไป ทำอย่างนั้นนะครับนะคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ถ้า มันไม่ดีนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะหลวงปู่ไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คนที่ทำก็ไม่ควรที่จะเข้าด้วยนะครับไม่ควรที่จะทำนะครับ
อย่าทำเลยครับอย่าทำเลย
ครับเพราะว่าศิษย์หลวงปู่สวงอยู่มีทั่วประเทศนะครับเยอะมากนะครับนะอย่าไปทำเลยนะครับ
ไม่ดีครับ
ทิศพันธ์เองในฐานะที่นับถือหลวงปู่มากแล้วก็เป็นช่องทางที่เคารพหลวงปู่ เดินถวายธูปเทียนหลวงปู่ทุกกระท่อมแล้วก็ตามย้อนรอยหลวงปู่มาทุกที่
ครับ
ถ้าเจอแบบนี้ก็ทิศพันธ์ก็เป็นคนหนึ่งแหละครับที่ไม่เชื่อแน่นอนนะครับว่าหลวงปู่ไม่เคยฟ้อนรำนะครับแล้วก็หลวงปู่ไม่ได้ เข้าร่างใครง่ายๆเนาะ
ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับ
ครับ
แค่ฝันยังยากเลย
ใช่
ไม่ต้องไปเข้าร่างเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ยาก
<laughs> ยากครับยาก
แต่ที่แน่ๆหลวงปู่เข้ามาจะเป็นลักษณะนี้เนาะ
ครับผมใช่
หนึ่ง ไม่รักษาคนก็จะ
ใช่ครับ
เขียนยัน
ครับ
หลวงปู่จะหนึ่ง
จะ ครับจะให้พรจะ ให้พรให้นี่แหละครับ
แล้วเชื่อหรือยังว่าถ้าหลวงปู่เขียนแบงค์ให้เนี่ย3 คนแล้วออกทุกคนเรือทิศพันธ์ยังไม่ออก
เชื่อครับ <laughs> ครับ
เชื่อไหมครับ แต่ว่าคนไม่มีดวงหลวงปู่บอกแล้วว่าถ้าคนไม่มีดวงก็ไม่ได้ก็จริงอย่างที่หลวงปู่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ที่จริงทิศพันธ์ก็926ก็927มันก็เฉียดกันตรงนั้นเอง
ครับ
ที่จริงจะขึ้นลงก็คือว่าเข้านะครับ
เข้าครับ
926กับ927นะ เนาะ
ครับเข้าอยู่ครับ
มีตั้งหลายแบงค์ทำไมหลวงปู่เอาแค่แบงค์เดียวให้
ใช่
เลือกเลขที่ออกด้วยนะเขียนให้เนี่ย
<laughs> ครับ อืม
แล้ว นาคน้อยเนี่ยรู้จัก ผู้หญิงคนนั้นไหม
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่เคยเห็น
ครับอยู่ดีๆก็ ไปเจอกันที่กระท่อมสูงของหลวงปู่สวงครับ
แล้วเขียนพญานาคให้รู้ว่านาคน้อยชอบพญานาค ทำไมเขารู้แล้วเขียนแล้วโยนให้
ใช่เขียนแล้วโยนให้ผมก็ตกใจแปลกใจมากเลยขนลุกเลยครับขนลุกขนพองเลย อยู่ดีก็โยนพญานาคให้เพราะว่าผมเป็นสายพญานาคเหมือนกัน
โอ
นับถือพญานาคครับ
้ แล้วเห็นตอนนั้น นาคน้อยหรือน้อยเนี่ยก็ให้ปู่จับหัวลูบหัวให้
ครับผมใช่
รู้สึกยังไงครับตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงธรรมดามาจับหัวได้ไงไม่รู้สึกไหม
ให้ ก็ท่านจี้ที่หลังให้ครับ
พี่เป็นไงอะ
เหมือนเป็นไฟร้อนๆครับพุ่งเข้าไปปึ๊ด เหมือนท่านเป่าให้ท่านลงให้ครับ เป่าตรงข้างหลังตรงนี้ครับ แล้วก็ออกร้อนแล้วก็ปุ๊บชาแป๊บเดียวครับ
โอ
แล้วท่านก็
้ พอหลังจากนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะขายดี
ครับ ครับ
ไปไหนก็มีแต่ความโชคดีตลอดเลย
ครับ
เลขก็เข้าทุกงวดนะไม่ใช่ไม่เข้า
เข้าครับเข้าทุกงวดเหลือทะเบียนรถ958เนี่ยของผมเนี่ย
แค่ ทะเบียนรถ958ที่ยังไม่ออกเนาะ
ครับ ครับ958
958นะครับ
ครับ
ทะเบียนรถเดี๋ยวไปส่องดูก่อนจบคลิปเนาะ958ทะเบียนรถใหม่หรือทะเบียนรถเก่า
ทะเบียนรถมารถเก่าครับ
อ๋อ
คันใหม่ยังไม่ได้ครับ
มีฝันไหมถึงทะเบียนรถ
ฝันว่ายางล้อหน้าแตกล้อหนึ่ง
โอ้ยางโลหน้าแตก
ครับ
โลหนึ่ง
ล้อหนึ่ง
ฝันนานยังฝันงวดนี้ไหม
ฝันงวดที่แล้วครับ
งวดที่แล้วที่ยังไม่ออก
ไปออกลอตเตอรี่ครับ
โอ้ไปออกลอตเตอรี่
ออกเลขหมุนครับ3ตัว
อ๋อ ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมนะครับก็ดีใจกับคุณ น้อยนะครับนาคน้อยนะครับช่องนะติดตามด้วยนะครับช่องนาคน้อยเดี๋ยวจะ
ครับ
พาเดิน
ครับ
ทำถ่าย YouTube ขอบคุณมากนะครับสายหลวงปู่สวงสายพญานาคนะครับสังเกตดูได้ง่ายๆเด้อนะครับชมขายดีนะครับ
ครับ
โอเคครับแบบง่ายๆแบบเรียบๆขอบคุณคุณน้อยมากนะครับคุณนาคน้อยขอบคุณครับผมเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ นาคน้อยหรือคุณน้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับทะเบียนรถ จะบอกว่าฝันถึงทะเบียนรถด้วยนะครับแต่ยังไม่ออกนะครับทะเบียนรถก็คือ มี3ตัวเนาะ958นะครับ958นะครับคุณผู้ชม958นี่รถ คันแรกของคุณน้อยนะครับ ขายปลานิลนะครับออกคันใหม่มาอีกแล้วเห็นนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนขายปลานิลจะมีรถมีเงินซื้อรถออกรถมานะครับนี่ ก็มีคันหนึ่ง อันนี้ทะเบียนรถอะไรนะคันหนึ่งนี่เพิ่งออกมานะครับ โอ้ยังไม่ได้ทะเบียนจริงมา โอ้ ได้แต่กุญแจ ได้ครับปูเขียนให้
แจรถแตก แจรถ
อ๋อ ได้เหลือแต่กุญแจแล้วทะเบียนรถอะไรครับนี่ทะเบียนรถ
แปดออกแล้วหนึ่งสี่ออก เหลือแต่8 1อะไรครับผม
ทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนรถอะไรนะ
ทะเบียนยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้ได้แต่กุญแจ
แต่กุญแจ
แต่ออกทุกงวดเลยกุญแจเนี่ย อ่ะกุญแจอะไรนะอีกรอบสิเอา อ่ะกุญแจยืนยันเลยฮะเนี่ย
ครับ
มองไม่ชัดเลยอะไรนะ
418814ครับ
418กับ814 418กับ814ด้วยคุณผู้ชม
ครับ ครับ
418กับ814 4118กับ814อ๋อโอเคนะครับเปลี่ยนรถ
ครับ ครับผม
ขายปลาจนได้รถเนาะ สาธุสาธุนะครับ สองคันเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย อ๋อโอเคครับ418กับ814นะครับทะเบียนรถ โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะครับคุณน้อยจะจุดธูปไอ้ไข่ท่านไข่นะครับเข้าทุกงวดด้วยนะครับ จะให้ดูอะไรครับไม่ได้เครื่อง ฮะ มีหมายเลขเครื่องด้วยเหรอ
ยังไม่เคยดูเลยครับเนี่ย
ไม่เคยดูเลยใช่ไหมโอ้ไม่ใช่มีโชคบ่อยู่ๆให้ดู
ครับ
หมายเลขเครื่องจะอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้เครื่องใหญ่เนาะ
เลขเครื่องตัวนี้จะอยู่
ไม่เคยเปิดดูเลย
ไม่เคยเปิดดูเลยครับ
อยู่มองนี่อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า นี่เหรออะไรนี่
อันนี้
ไม่ใช่
แต่ว่ามันจะเป็นตัวนี้ 905 9058
58อ๋อ9058 58ก็
มันจะเป็นหมายเลขอะไร
90058 ก็เป็นเข้ากับ
เข้ากับตัวนี้
เข้าตัวนี้เหมือนกัน
958
958เอาละเอาชมมาลองดู958นะครับอันนั้นสุก9058อันนั้น98นะครับเนี่ยมาตรงกับทะเบียนรถนี้เอา นะครับก็คือผู้มีเซนส์นะครับกุญแจรถใหม่เข้าออกทุกงวด นะครับแบงก์ก็ออกไปแล้วนะครับเหลือทิศพันธ์เด้อแบงก์ทิศพันธ์อย่าลืมเด้อคุณผู้ชมนะครับไม่ได้เอามาโชว์วันนี้ไม่ได้ติดกระเป๋ามาเลยอยู่บ้าน นะครับ926 926นะครับ926เน้นๆนะครับลองเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม